ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ชีวิตเราจะอยู่มีความสุขได้นั้นก็ต่อเมื่อรู้จักปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนให้เรามีสติและปัญญาทุกเมื่อ อย่างเช่นคำขวัญที่กล่าวไว้ว่า ตั้งตน ตั้งฐานะ ชีวิตให้มั่นคง ดำรงชีวิตให้สะอาด อภิวาทผู้มีอุปการะคุณทั่วทิศ นำชีวิตเข้าสู่จุดหมายปลายทาง การตั้งตนหรือตั้งชีวิตให้มั่นคงก็มีฐานได้แก่ศีลสมาธิปัญญาหากเรามีศีลสมาธิปัญญาแล้วเราก็มีชีวิตที่มั่นคง แล้วพร้อมนั้นความสะอาดของจิต ความสะอาดของจิตเกิดขึ้น ร่างกายก็สะอาด วาจาก็สะอาด การดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็สะอาด คนที่อยู่ชีวิตที่ไม่สะอาดในโลกนี้คือเปื้อนด้วยความโกรธความเกลียดความชังเพราะขาดศีลขาดสมาธิขาดปัญญานั้นเราชาวพุทธทุกท่านพึงตั้งใจให้มีศีลสมาธิปัญญาไว้ให้มากและมีสติอยู่กับตัว ทั่วพร้อมกับลมหายใจได้มากเท่าไหร่เราจะเกิดความสุขมากเท่านั้นพระพุทธองค์ตรัสว่า จิตเต คือจิตที่เป็นใหญ่ จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ท่านทั้งหลายฝึกจิตท่านเถิดท่านจะมีความสุขนี่จึงขอมอบกับท่านผู้ชมทุกท่านได้นำไปใช้เป็นข้อวัดปฏิบัติ ส่วนการที่จะพัฒนาจิตของตัวเองให้เจริญนี่ก็คือมีสติ พัฒนาสติให้ดี ที่เรียกว่าสติปัฏฐาน ภาษาบ้านของเราพูดคุยกันอยู่ว่าไปเจริญกรรมฐานไปจิตภาวนาไปปฏิบัติวัดโน้นวัดนี้หรือที่ใดก็ตามนั่นแหละคือการพัฒนาจิต นั้นต้องพัฒนาจิตของท่านให้ดี มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติพิจารณาเนืองๆในกายของตัวเองอย่าให้ออกนอกกาย อยู่ในตัวเราเองให้ดี ดูกายตัวเองให้ถูกต้อง แล้วก็ ในเวทนา ในจิตในธรรมนี่ตามหลักแต่จริงๆก็คือให้รู้จักกับการที่ อารมณ์มากระทบกับจิต ถ้าเป็นอิทธารมณ์อารมณ์ที่ดีเราก็อย่าโลดแล่น เดี๋ยวก็จะประมาทไป ถ้าอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่ดีมากระทบก็อย่าเศร้าสร้อยเดี๋ยวจิตจะร่วงจะหล่น ฉะนั้นเราต้องประคับประคองจิตให้เป็นกลางนิ่งดู ดูเหตุที่เกิด แล้วก็ผลที่จะปรากฏ เกิดขึ้นกับเราเราเอาเหตุที่ดีๆดูที่ดีๆมองโลกในแง่นี้ดีทั้งหมดไว้และจิตใจเราจะเป็นสุขฉะนั้นการปฏิบัติก็คือดูจิตตัวเองให้ดีพัฒนาจิตตัวเองให้ดีแล้วคนอื่นเขาก็จะดีตามไปหมดขอดีอย่างนี้ฉะนั้นก็ขอพบกับท่านผู้ชมมาเห็นว่าก็สมควรแก่เวลาขอทุกท่านได้นำทางและปฏิบัติด้วยตัวเองและท่านจะได้รับผล จากการปฏิบัติที่ได้กล่าวนี้ขออานุภาพของพระพุทธรัตนะอานุภาพของพระธรรมรัตนะอานุภาพของพระสังฆรัตนะที่เราเคารพนับถือจงอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านบรรลุและพบความจริงตามธรรมะคำสอนพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ